ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Marvel Future Fight นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปแนะนำนะครับ เกี่ยวกับที่เก็บของนะครับ ว่าทำยังไงให้ช่องเก็บของมันว่างตลอดเวลานะฮะหรือเอาง่ายๆก็คือวิธีทำให้ช่องเก็บของไม่เต็มนั่นเองนะครับ ก็จะมีวัตถุดิบต่างๆ ที่สามารถเอาไปย่อยได้นะครับทำให้ช่องเก็บของเนี่ยมีพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้คริสตัลนะครับในการเพิ่มช่องเลยนะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สงสัยว่าผมหายไปไหนมานะครับ ประมาณ 2 สัปดาห์ได้นะครับ ก็คือเนื่องจากว่าเกมนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเบื่อนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มจากขี้เกียจเล่นอีกแล้วนะฮะมันกลับมาอีกแล้วนะครับ ช่วงหมดไฟนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยผมทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยว่างนะครับ มาทำคลิปนะครับ แล้วก็ live stream สักเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไลฟ์เนี่ยผมกะไว้ว่านะครับ อาจจะสัปดาห์ละครั้ง 2 ครั้งนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ช่วงนี้นะ ส่วนคลิปเนี่ยผมจะทำเป็นคลิปออกมาแทนแล้วกันนะครับ ก็อาจจะเล่นอะไรเรื่อยเปื่อยไปนะฮะสำหรับใครที่ รอเกม Marvel Future Fight เนี่ยก็อาจจะต้องขออภัยอย่างสูงนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ทำ เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ก็จะอาจจะหายไปนะครับ อีเวนต์สุดท้ายที่ผมตั้งใจจะทำเนี่ยก็จะเป็นช่วง ของ Spider-Man นะครับ หนัง Spider-Man ก็คือถึงสิ้นปีนั่นเองเนาะก็เล่นจนถึงสิ้นปีแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ปีหน้าอาจจะ ไม่ได้ทำต่อหรือว่าอาจจะเล่นเกมอื่นแทนนะครับ อันนี้จริงๆผมก็ มีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ทำนะฮะก็เลยไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ก็มาแนะนำในส่วนของช่องเก็บของก่อนแล้วกันนะครับ เป็น trick แล้วกันนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยช่องเก็บของเนี่ยมันจะเต็มค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราลงภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยพวก dispatch mission นะฮะพวก dimension mission เนี่ยมันแจกของค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกียร์นะครับ หินต่างๆนะครับที่มันแจกให้มานะครับ มันทำให้ช่องเก็บของเนี่ยมันเต็มบ่อยนะครับ แล้วก็เต็มได้ง่ายนะครับ วิธีแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือการอัปเกรดนะครับ ไม่ว่าคุณได้วัตถุดิบอะไรมานะครับ ให้อัปเกรดเป็น 6 ดาวให้หมดนะครับ อย่างเช่นการ์ดนะครับ ก็อัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป็น 6 ดาวนะครับ แล้วก็เกียร์เช่นเดียวกันนะครับ ก็พยายามอัปเกรด option ที่คุณได้ใช้งานนะครับ อัพขึ้นเป็น 6 ดาวนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคุณอัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ แล้วใบไหนที่คุณไม่ได้ใช้นะฮะเน้นว่าไม่ได้ใช้นะครับ คุณให้คุณกด convert ตรงนี้นะครับ หรือกดแปลสภาพอะไรก็แล้วแต่นะ ภาษาไทยผมไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไรนะฮะ กดเสร็จปุ๊บนะครับ ให้คุณมาติ๊กใบที่คุณไม่ได้ใช้งานเนาะ ก็ติ๊ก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 ไปนะครับ แบบนี้นะฮะ จริงๆ อันนี้มันเป็นระบบใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆ ผมได้มีทำแนะนำไปแล้วในส่วนของ patch อัปเดตนะครับ แต่ว่าเอาที่สำหรับคนที่ ยังไม่รู้แล้วกันนะฮะ หรือว่าไม่ได้ดูคลิปอัปเดตอันนั้นนะครับ ก็ ดูนี้แทนนะฮะ ก็กด convert นะครับ ก็แบบนี้นะฮะ ก็จะเสียทองนิดหน่อยนะครับ มันก็จะประหยัดช่องได้อีกเยอะเลยนะครับ อันนี้คือสำหรับการ์ดที่คุณไม่ได้ใช้งานนะครับ เมื่อ convert เสร็จนะครับ มันจะมา stack รวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นช่องช่องเดียวนะครับ เอาไว้รี status ใช้งานได้เหมือนการ์ดปกติโดยทั่วไปนะครับ แต่ว่ามันจะเอามาใส่ตัวละครไม่ได้นะครับ เพราะว่าการ์ดมันไม่มีเอฟเฟกอะไรนะฮะ มันเอาไว้ เอาไว้ re option อย่างเดียวนั่นเองนะครับผมหรือว่าเอาไปอัพสีดาวการ์ดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของเกียร์เช่นเดียวกันนะครับอันไหนที่คุณไม่ได้ใช้เนี่ยคุณก็กด convert นะครับแล้วคุณก็ติ๊ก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 แบบนี้นะฮะ แล้วคุณก็เลือกเสร็จใช่ไหมสมมติผมเลือกเสร็จแล้วนะครับผมก็กด convert นะฮะมันก็จะกลายมาเป็นหินแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะไป stack รวมอยู่ที่ช่องเดียวกันนะฮะก็คือ ตรงไหนวะ อันนี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับเอาไป re option เกียร์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น CDP หรือเกียร์ธรรมดาก็แล้วแต่นะครับใช้ได้หมดนะครับผมเช่นเดียวกันกับหินนะครับหินเนี่ยที่ผมจะแนะนำที่ convert จริงๆเนี่ยก็จะเป็นหินสีส้มกับสีม่วงนะครับเพราะว่า 2 อันเนี้ยเอาจริงๆมันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับมันไม่ค่อยได้ใช้งานก็คือ คุณสามารถ re ได้เลยนะครับยกเว้นเซต Hawkeye อ่ะเซต Hawkeye มันจะได้ใช้งานอยู่นะสำหรับสีส้มนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่เล่นมานานแล้วก็จะรู้นะครับว่า Hawkeye เนี่ยมันไม่จำเป็นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ convert ไปได้เลยนะครับแบบนี้ นะครับก็จะประหยัดช่องไปอีกนะครับเนี่ยช่องหายไปอีกนะครับ ส่วนเซตหินที่เหลือเนี่ยผมแนะนำว่าไอ้พวกหิน 2 3 4 นะครับ1 2 3 4เนี่ยผมแนะนำว่าอัพให้มันเป็น 5 6 นะครับหรือไม่ก็คุณเอาไปใส่ตัวละครที่คุณคิดว่าคุณจะเล่นตัวนั้นนะครับอย่างเช่นผมต้องการจะเล่น Quicksilver นะแต่ยังปั้นไม่เสร็จหรอกแต่ว่ายังไงผมก็ต้องได้เล่นเขาแน่นอนแหละผมก็จะเอาหินมาใส่ก่อนอย่างเงี้ยได้นะครับหรือถ้าคุณยังไม่ได้สุ่มเซตหินให้เขาเนี่ยคุณก็ใส่ไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเซตที่ผมแนะนำเนี่ยมันจะเป็นเซต damage ถูกไหมฮะสำหรับเซต damage เนี่ยคุณจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ7ช่องนะ7ช่องนะครับมันจะใส่เหมือนกันทุกอย่างนะครับก็จะมีหินสีเงินเงินนะครับสีแดงนะครับสีฟ้านะครับสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีรุ้งนะครับอีก2อันนะครับมันจะมีอย่างเงี้ยทุกอันเลยนะครับจะใส่แบบเนี้ยทุกอันเลยนะครับก็คือ7ช่องนะครับส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยมันก็แล้วแต่เซตนะอย่างเช่นคุณเลือกเป็น Hawkeye นะครับช่องสุดท้ายคุณจะใส่เป็นสีส้มนะครับถ้าเป็นความโกรธฮักก็จะใส่เป็นสีรุ้งเพิ่มอีกก้อนหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็น Overdrive คุณก็ใส่หินสีเงินเพิ่มอีกก้อนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกหินนะครับถ้าคุณคิดว่ามันรกจนเกินไปนะครับแล้วก็คุณไม่อยากทิ้งมันนะคุณก็เอาไปใส่ตัวละครที่คุณคิดว่าคุณจะได้ปั้นในอนาคตนะครับใส่ทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับยังไม่ต้องสุ่มเซตหินก็ได้นะครับใส่ดองเอาไว้นะฮะมันก็จะประหยัด ช่องไปได้เยอะนะครับในส่วนของ ช่องเก็บของนะฮะอันนี้ก็ที่แนะนำนะครับอันสุดท้ายนะครับอย่างสุดท้ายเลยก็คืออาจจะหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะครับนั่นก็คือพวก bio ของตัวละครนะครับจริงๆเนี่ยถ้าใครปั้นตัวละครเริ่มปั้นตัวละครเวล70หรือ tier 3หรือ Awake แล้วเนี่ยคุณจะ รู้วิธีนี้อยู่นะครับนั่นก็คือการเอา bio ตัวละครนะครับมาอัพเลเวลให้กับตัวละครที่คุณจะปั้นนั่นเองนะฮะมันก็จะประหยัดพื้นที่ไปได้นะครับ bio ที่คุณคิดว่าเอ้ยคุณไม่ได้ใช้แน่ๆเนี่ยคุณก็กดใช้ไปนะครับเพราะว่า bio พวกนี้มันจะได้มาจาก พวก quest รายวันอยู่แล้วนะครับก็จะมีเข้ามาในตัวเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็มากดอัพทุกวันนะครับกดอัพทุกวันมันก็จะ ประหยัดช่องไปได้นะครับสมมติผมพอแล้วนะฮะผมก็กดนะครับมันก็จะ save ช่องไปอีกนะครับก็เนี่ยช่องเก็บของก็จะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม หลักๆที่กินพื้นที่ก็จะมีประมาณนี้นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คืออันนี้นะครับ ไอ artifact นะฮะ artifact เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ1ดาว2ดาวผมแนะนำว่าให้ dismantle นะครับก็คือ หลอมนั่นแหละหลอมนะครับ ก็กด auto select ไปเลยนะแล้วก็เลือก1 2ดาวนะครับก็หลอมไปนะครับ ส่วนอัน3ดาวถ้าใครอยากจะใส่แก้ขัดใส่อะไรไปก็ใส่ไปก่อนได้นะครับผมประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของช่องเก็บของนะครับแล้วก็ในส่วนของ material เนี่ยอันนี้ผม ไม่มีคำแนะนำอะไรมากมายนะครับนอกจากถ้าใครเป็นสายลง Story Mode นะฮะผมก็แนะนำว่าพยายามลงแล้วก็เก็บจิ๊กซอว์ให้ครบนะครับเพื่อจะได้ไม่เปลืองช่องมากนักนะครับเพราะว่าถ้าคุณลงแบบว่าลงทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้เนี่ยแล้วแบบว่าไม่ได้เปิดจิ๊กซอว์หรือเก็บจิ๊กซอว์ไม่ครบนะครับมันก็จะค่อนข้างกินพื้นที่ตรงส่วนนี้ซะเยอะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับในส่วนของ ช่องเก็บของนะครับที่คุณจะประหยัดไปได้นะครับคุณจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับช่องเก็บของของผมเนี่ยไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยนะครับเพราะว่าคุณซื้อเนี่ยคุณเสีย100คริสตัลแต่ว่าคุณได้แค่10ช่องนะครับซึ่งมันแบบว่าได้น้อยมากๆนะครับอันนี้ผมเลยไม่แนะนำเท่าไหร่นะฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ คำแนะนำในส่วนของช่องเก็บของแล้วกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะฮะก็ สำหรับคลิปถัดไปเนี่ยอาจจะเป็น รีวิวนะครับรีวิว patch ของSpider-Man นะครับส่วนพวกยูนิฟอร์มที่ผมเคยซื้อไปเนี่ย อาจจะ ไม่ได้รีวิวนะหรืออาจจะรีวิวแค่บางยูนิฟอร์มนะครับเพราะว่าตัวละครบางตัวที่ผมซื้อไปเนี่ยบางตัวก็ยังไม่ได้ขึ้น tier 3ยังหรือว่ายังไม่ได้ปั้นเลเวล70นะครับบางทีมันจะ รีวิวได้ไม่เต็มที่นะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้ความเก่งของตัวละครกันอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีบางตัวให้ดูนะครับส่วนในส่วนของ Shadowland นะฮะถ้าใครรอดูอยู่อันนี้คือ ยังไม่มี feel เล่นจริงๆนะครับ <laughs> อันนี้พูดตามตรงว่าอารมณ์ในการเล่นยังไม่มานะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะก็ นะครับคิดว่าเกมนี้น่าจะถึงที่สุดได้แค่สิ้นปีนะครับสิ้นปีเนาะก็อาจจะ หยุดเล่นนะครับสำหรับเกมนี้พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงในอนาคตอาจจะกลับมาเล่นไหมอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะฮะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ